ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ช่วงนี้จะมาพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือกันนะครับพ่อแม่พี่น้อง โดยอาศัยข้อมูลจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือนะครับผม สำหรับทางภาคเหนือนั้นได้แยกออกเป็นภาคเหนือตอนบน ภาคเหนือตอนล่างนะครับ แล้วก็แยกออกเป็นรายจังหวัดครับผมทุกอำเภอครับสำหรับทางภาคเหนือ และก็ทุกอำเภอนะครับผมสำหรับทางภาคเหนือ พยากรณ์อากาศภาคเหนือประจำวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าภาคเหนือตอนบนมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ จังหวัดเชียงราย อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบหกถึงสามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับสำหรับภาคเหนือตอนล่างนั้น คาดการณ์ว่าจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงอีกเล็กน้อยนะครับผม โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาติดตามแผนที่แสดงปริมาณฝนของภาคเหนือเมื่อวานนี้นะครับผม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาพบว่าปริมาณฝนสูงสุดวัดได้ที่ สามสิบเอ็ดจุดศูนย์ มิลลิเมตร ที่หน่วยพิทักษ์ ดปสี่ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่นะครับพ่อแม่พี่น้องโดยเมื่อวานนี้จากแผนที่จะพอสรุปได้ว่ามีฝน เล็กน้อยนะครับ อยู่ทางภาคเหนือตอนบนครับผมโดยเฉพาะจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนจังหวัดอื่นนั้นโดยเฉพาะทาง ภาคเหนือตอนล่างไม่มีฝนนะครับผม มาดูการคาดการณ์อุณหภูมิต่ำสุด ที่วัดได้เมื่อวานนี้คืออุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ และยอดดอยผ้าห่มปกอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่นะครับผม จุดศูนย์องศาเซลเซียสนะครับโดยภาพรวมอุณหภูมิ ของทางภาคเหนือก็อยู่ในช่วงระหว่าง สิบหก จนถึง ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับผมภาคเหนือตอนบนอาจจะมีอากาศหนาวเย็นมากกว่าทางภาคเหนือตอนล่างนะครับพ่อแม่พี่น้อง เรามาดูรายงานสภาพอากาศบริเวณยอดดอยกันครับผม วันที่ เก้า พฤศจิกายน ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่สูงสุดที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสต่ำสุดที่ สิบจุดศูนย์ องศาเซลเซียส ปริมาณฝน สามจุดสามจุดสาม มิลลิเมตร กิ่วแม่ปานดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่สูงสุดที่ สิบสี่จุดศูนย์ องศาเซลเซียสต่ำสุดอยู่ที่ สิบสองจุดศูนย์ องศาเซลเซียสปริมาณฝน สิบสอง มิลลิเมตรนะครับผมสถานีเกษตรหลวงอ่างขางอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สิบหกจุดสอง องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส ปริมาณฝน เก้า เก้าจุดหก มิลลิเมตรพระตำหนักภูพิงราชนิเวศอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์ องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสามจุดศูนย์ องศาเซลเซียสไม่มีฝนนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศรายวันทั้ง สิบห้า จังหวัดของภาคเหนือกันครับผมสำหรับภาคเหนือวันนี้ขอนำเสนอคำขวัญของ ขอเสนอคำขวัญของจังหวัด พิษณุโลกนะครับผมพระพุทธชินราชงามงามเลิศถิ่นกำเนิดพระนเรศวรสองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้ กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตะการตานะครับสำหรับคำขวัญของจังหวัดพิษณุโลกเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแม่ฮ่องสอนกันครับผมเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน จังหวัดแม่ฮ่องสอนโดยลักษณะอากาศทั่วไปพบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้ามีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอปางมะพร้าอำเภอปายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน ขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสลียงและสบเมยนะครับผมทุกอำเภอครับ มีฝนเล็กน้อยสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอนวันนี้อุณหภูมิสูงสุดที่ ยี่สิบหก ต่ำสุดที่ สิบเก้า องศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวโดยอุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการรายงานสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดเชียงรายกันครับผมเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายนลักษณะอากาศทั่วไปของจังหวัดเชียงรายพบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่นะครับอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อยได้แก่อำเภอ ดอยหลวงเชียงเวียงเชียงลุงพญาเมงรายอำเภอขุนตาลอำเภอเชียงของเวียงแก่นเวียงชัยอำเภอเทิง ป่าแดดพานแม่ลาวแม่สวยอำเภอเวียงป่าเป้านะครับพ่อแม่พี่น้องส่วนอำเภอ ที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนได้แก่อำเภอเมืองเชียงรายแม่ฟ้าหลวงแม่จันแม่สายและอำเภอเชียงแสนนะครับอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบหกต่ำสุดที่สิบแปดองศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดที่สิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามสภาพอากาศของจังหวัดเชียงใหม่ในวันเสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนโดยภาพรวมมีลักษณะอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่นะครับพ่อแม่พี่น้องอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเล็กน้อยได้แก่อำเภอแม่อายอำเภอฝางชัยปราการอำเภอเวียงแหงอำเภอเชียงดาวอำเภอพร้าวแม่แตงอำเภอกัญญาณีวัฒนาอำเภอเสมิง อำเภอแม่แจ่มแม่วางจอมทองอำเภอฮอดอำเภอดอยอำเภออมก๋อยอำเภอแม่ริมและอำเภอสันทรายนะครับผมส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนได้แก่อำเภอเมืองเชียงใหม่อำเภอหางดงสารภีสันกำแพงสันป่าตองอำเภอดอยหล่ออำเภอดอยเต่าดอยสะเก็ดและแม่อายครับแม่ออนค่ะครับผมอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดต่ำสุดที่ยี่สิบองศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดที่เก้าองศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศของจังหวัดลำพูนกันครับพ่อแม่พี่น้อง วันที่เก้า วันที่เก้าเดือนพฤศจิกายน จังหวัดลำพูนโดยภาพรวมมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับผมทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัดลำพูนไม่มีฝนนะครับวันนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดต่ำสุดที่ยี่สิบองศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงยอดดอยมีอากาศหนาวอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่สิบสี่องศาเซลเซียสนะครับเรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดลำปางกันครับผม เสาร์ที่เก้าพฤศจิกายนลักษณะอากาศโดยทั่วไปพบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอวังเหนือกับอำเภองาวนะครับผมส่วนอำเภออื่นๆนั้นคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับสำหรับจังหวัดลำปางเช่นอำเภอเมือง เช่นอำเภอเมืองปานแจ้ห่มอำเภอเมืองลำปาง แม่เมาะห้างฉัตรเกาะคามแม่ทะเสริมงามสบปราบอำเภอเถินและอำเภอแม่พริกนะครับอุณหภูมิสูงสุดที่สามสิบต่ำสุดที่ยี่สิบองศาเซลเซียสมีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำ สุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดแพร่กันครับผม เสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ สำหรับจังหวัดแพร่ ทั่วทุกจังหวัด ทั่ว ทั่วทุกอำเภอของจังหวัดแพร่ไม่มีฝนนะครับผม วันนี้ทั้งจังหวัดเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบเอ็ด ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดน่านกันครับผม เสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน ลักษณะโดยรวมสภาพอากาศของจังหวัดน่านวันนี้พบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอเฉลิมพระเกียรติ อำเภอ เชียงกลาง อำเภอทุ่งช้าง และอำเภอสองแควนะครับผม ส่วนอำเภออื่นๆนั้น คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง เช่นอำเภอท่าวังผา อำเภอปัว บ่อเกลือสันติสุข เมืองน่าน บ้านหลวง อำเภอภูเพียง แม่จริม เวียงสา นาน้อย นาหมื่น เป็นต้นครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบ ยี่สิบ องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพะเยากันครับพ่อแม่พี่น้อง เสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอภูซาง เชียงคำ แม่ใจ อำเภอเมืองพะเยา และอำเภอภูก้ามยาวนะครับผม ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝน ได้แก่อำเภอจุน อำเภอปง เชียงม่วน และก็ดอกคำใต้ครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด ต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดตากกันครับผม เสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พบว่าจังหวัดตากมีอากาศเย็นในตอนเช้า โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง อำเภอที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนเล็กน้อย ได้แก่อำเภอท่าสองยาง อำเภอแม่ละมาด อำเภออุ้มผาง ส่วนอำเภอที่คาดการณ์ว่าจะไม่มีฝน ได้แก่อำเภอสามเงา บ้านตาก อำเภอเมืองตาก วังเจ้า แม่สอด และพบพระนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ ยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดเพชรบูรณ์ เมืองมะขามหวานกันครับพ่อแม่พี่น้อง วันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิ จะลดลงเล็กน้อยนะครับ สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์ ทุกอำเภอคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกครับ สำหรับจังหวัดเพชรบูรณ์ ทั่วจังหวัด ทั่วทั้งจังหวัดไม่มีฝนนะครับผม อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสี่ ต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดกำแพงเพชรกันครับผม เสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน จังหวัดกำแพงเพชรวันนี้คาดการณ์ว่า จะมีอากาศจะมีอากาศหนาวเย็นนะครับพ่อแม่พี่น้องและอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะครับผม ทุกอำเภอของจังหวัดกำแพงเพชรคาดการณ์ว่าจะไม่มีฝนตกนะครับผม ทั่วทั้งจังหวัดไม่มีฝนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสอง ต่ำสุดที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิจิตรกันครับผม เสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน พบว่ามีอุณหภูมิ อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยนะครับ สำหรับจังหวัดพิจิตร อำเภอ ทุกอำเภอของจังหวัดพิจิตรวันนี้ก็ไม่มีฝนเหมือนกันครับพ่อแม่พี่น้อง ทั่วทั้งจังหวัดไม่มีฝนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม เรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดอุตรดิตถ์กันครับผม เสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน ลักษณะอากาศโดยทั่วไปพบว่ามีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อย และ ทั่วทั้งจังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้ไม่มีฝนนะครับผม ทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับ อุณหภูมิสูงสุดที่ สามสิบสาม ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผม ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ แล้วมาติดตามสภาพอากาศประจำวันของจังหวัดสุโขทัยกันครับผม เสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน จังหวัดสุโขทัย ลักษณะอากาศโดยรวมมีอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ ทุกอำเภอทั่วทั้งจังหวัด สุโขทัยไม่มีกลุ่มเมฆฝนนะครับผม ไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสอง ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับ มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศประจำวันของจังหวัดพิษณุโลกกันครับผม เสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายน โดยลักษณะอากาศโดยทั่วไปของจังหวัดพิษณุโลกมีอากาศเย็นในตอนเช้า อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสาม อุณหภูมิต่ำสุดที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียสนะครับผม ทั่วทั่วทั้งจังหวัดพิษณุโลกวันนี้ทุกอำเภอไม่มีฝนนะครับพ่อแม่พี่น้อง มีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดที่ สิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับ สำหรับทางภาคเหนือวันนี้ส่วนใหญ่ ก็มีฝนน้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ฝนน้อยลงแล้วนะครับผม แล้วก็อุณหภูมิก็ลดต่ำลง มีอากาศเย็นในตอนเช้า นะครับ โดยเฉพาะทางภาคเหนือตอนบน มีอากาศหนาวเย็นบนยอดดอยนะครับผม สำหรับการวิเคราะห์และพยากรณ์อากาศสำหรับทางภาคเหนือวันนี้ ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดแชร์และกดให้กำลังใจทีมงานของลุงหนวดนะครับผม สวัสดีครับ